ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ พอดีไปเก็บแรงค์อยู่ League of Legends นะครับ Wild Rift ในมือถือนะครับ ก็ดันแรงค์ขึ้นไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะ ต่ำไปต่ำมาเดี๋ยวมันจะได้เล่นกับบอทซะก่อนนะ ก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเล่นตัวอะไรเหมือนเดิมนะครับ เราสลับเกมไปนะครับ เกมที่เราถนัดก็คือ Wild Rift นะครับ Mobile Legends Bang Bang ก็พอได้เล่นนะครับ แต่ว่าเราก็มาเก็บแรงค์เหมือนเดิมเนาะ
Dragonborn is
The enemy is picking.
มาเก็บแรงก็ไม่ไม่ต้องเล่นอะไรมากนะครับ เพราะว่าเล่นตัวที่เราน่าจะพอรู้ในระดับหนึ่งนะครับ พอได้ ตอนนี้ก็
Find a way, even when all is forlorn.
มาเก็บแรงค์ใน Mobile Legends Bang Bang นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ ก็สนุกทั้งสองเกมนะครับ แต่ว่าเกมที่เราเล่นบ่อยๆก็คือ Wild Rift นะครับ เกมนี้ก็ใกล้เคียง อาร์ โอ วี นะ
The enemy is picking.
ก็ใครยังไม่ได้โหลดมาก็ไปโหลดกันได้นะครับ มีทุกประเทศนะ ที่เข้าร่วมนะครับ ก็ทั้งโซนโซนเอเชียหรือว่าทั้งโซนยุโรปก็มีนะครับ แต่ว่าคงไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกันหรอก
I do what I want to do.
อาฟิอาฟิ
Trust. Alpha is online.
อาฟิมาเริ่มเกมกัน ที่เราไม่ได้เล่นเล่นไม่เป็นก็อ่าคือการออกของนะครับอ่าพวกสกง skill แป๊บเดียวก็น่าจะเรียนรู้ได้นะ แต่ว่าการออกของก็ยากนิดหน่อย รอจนจอดับเลยนะอ่ะป้า
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลับมาบ้านก็ออกของได้นะ ท่าที่หนึ่งน่าจะเป็นกระดกกลับหลังนะครับ ท่าที่สองน่าจะพุ่งหรือเปล่าวะ ท่านี้สโลว์คือสโลว์ใส่ไม่ได้
Your whole body is a weak spot.
อันนี้ก็ น่าจะเป็นกระดกแหละ อันเนี้ยแน่นอน คูลดาวเร็วนะ แบบเดียวเจอเราไปครึ่งหลอด แต่ว่า โอ้โห ฝั่งเราเอาเรื่อง เวรกรรม ติดสถานะอะไรอ่ะตัวเนี้ย ทำไม ไอ้เพื่อนก็ใจร้อนนะเล่นในป้อมเลย
Tranquil as a poem, but raging within.
Initiate retreat. An ally has been slain.
A bright future awaits us.
Initiate retreat.
คนจีนละ เอาอีกแล้ว มันบวกเลือดได้หรือว่ายังไงเนี่ย มาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ อย่างตึง อย่างตึง พูดไปนั่น
Request backup. Our turret has been destroyed.
มาทำอะไร
An enemy has been slain. Request backup.
เอาละ
Ally has been slain. Our turret request backup. Killing spree. Request backup.
เลเวลก็ไม่ได้ห่างนะครับ
Request backup. Shut down. Our turret is under attack. An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ทำอะไร รู้ไต่แล้ว เดี๋ยวเอาคืน
The fearless heart can soar to the heavens.
มาเลย เท่าเท่า
Nothing scares me, not even
Killing spree. An enemy has been slain. Shut down.
นี่ไง บอกเลย ขอเอาคืนแบบมึงนี่แหละ เล่นกันอยู่แต่ในป้อม
Your whole body is a
โธ่ทำได้เหมือนกันแหละกูเนี่ย
Ally has been slain.
Nothing scares me, not even death.
เออ เอาโลด
Request backup.
อืม
Retreat or death, you decide.
ใจไม่กล้าเลยอะ
Double kill.
Double kill จัดให้นะครับ
Gather for team fight. Do not
บอกเลย ไม่ยาก เก็บเลเวล
Our turret is under attack.
ไป ป้อมเปิ่มไม่ต้องเอาแล้วมั้ง
Weapons are meant to protect, nothing else.
มาแล้ว กระตุกนะ กระตุกเลยแหละ เห็นได้ชัด
Your impudence will not be tolerated.
An enemy has been slain. Double kill.
ทำไมกระตุกอ่ะ
Take an army to stop me.
แหลกอ่ะ
Launch attack.
เมื่อกี้แหลก หายแหลกแล้วมั้ง เอาใหม่ เมื่อกี้กระตุก
Your whole body
แหลกๆยังไงไม่รู้นะ หรือว่าคิดไปเองวะ
Nothing scares me, not even death.
Request backup. Our turret is under attack.
อย่าหนี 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 อย่าหนี
Raging within.
จะเข้าป้อมอีกแล้ว
Our turret is under attack.
กระจอกจริงเลย เข้าแต่ป้อม
Arm yourself and stand by me.
Killing spree. An enemy has been slain. Double kill.
Nothing scares me, not even death.
เอา แล้วกด flicker ทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
มันเล่นแบบอยู่ในจอยสติ๊กได้ไหม โอ้โห
Tranquil as a poem, but raging within.
เราไม่มี damage เลย เราต้องหา damage ก่อน
Initiate retreat.
ก็ขยัน
Initiate retreat.
ไปโลด
A bright
Launch attack!
awaits us.
Killing spree. Ally has been slain.
Weapons are meant to protect, nothing else.
ต้องออกอันนี้ก่อนนะ ยังไงก็ต้องออก
It would take an army to stop me.
โอ้โห
Attack the Lord.
ช่วยดีไหมเนี่ย
Ally has been slain. The enemy has slain Lord. Initiate retreat.
อือหือ
Launch attack.
เขาได้หลอดไป
An enemy has been slain.
Your whole body is a weak spot.
Request backup. Initiate retreat. Enemy rampage.
I could have done more.
และ
Request backup.
สกอร์นำแต่ว่าดูเหมือนจะแพ้นะ
Ally has been slain.
การเงินนะครับ
Request
ถือว่าการเงินเขานำเยอะ
Our turret is under attack.
ไม่เยอะหรอก
Our turret is under attack.
ก็ถือว่านำอะ
Our turret has been destroyed. Your team destroyed the turret. Gather with me fight.
เวรกรรม
Retreat
An enemy has been slain. Turret under attack.
อื ม
Shut down.
จะวาร์ปทำไมวะเนี่ย
Happiness is found from within, not in others.
Not solo.
จำได้อันเดียวคือ ไอตัวที่เป็นดาบสีเขียวๆนี่ต้องออก
Request backup.
ไม่เหลือ
Enemy has been slain.
โอ้โห ยังเจ็บยังเจ็บ อือหืออือหือ
Together we fight. Do not solo.
ยังโหด
Launch attack!
เอาละ
Your team destroyed a turret.
Arm yourself and stand by me.
Request backup. Gather up the Lord.
Your hero never
เอาตัวหลัง ยังไงก็ต้องล้วงตัวหลังก่อนนะ ตัวหน้าเป็นตัวแท้งทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ย
Your team destroyed a turret.
เนียนเนียน กดผิด เอาละเอาละเนียนป้อมได้เว้ย
The enemy has slain Lord. Launch attack!
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยป้อมมึงจะแตกนะเฮ้ย ฮัลโหล <laughs> เอาเลย อยู่ดีก็เนียนป้อมได้ เอาละก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับในการเก็บแรงค์ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ อ่ะดาวขึ้นละวันเนี้ย